อีพอว่านำของมาอีกแล้วพี่น้องครับ นี่ ช่วงนี้นะบ่เน้นขายเน้นซื้ออีพอแล้ววะ
ราคามันแพงเพิ่นก็สิบ่อยากบ่อันนี้นำดอก บ่หารซื้อนำติ
ช่วงนี้คัดแบบบ่พอ
ครับครับครับเขาว่ามันบ่ได้ขายก็เป็นแม่บอกไปเลยเมื่อวานนี่ ได้ตัวนี้มาตัวหนึงพ่อก็ยามแดงเขาโทรมาไปเบิ่งงัวทองเด้อ พ่อก็ไป
แต่หางบ่ทันถือสเปกบ่
คำ มันสิส้นติลูก <laughs> พ่อก็เลยว่าจะเอามาขายให้ไผ แต่ว่ามันท้อง8 เดือนเนี่ยใกล้สิออกแล้วนุ่มใหญ่กระจะแล้ว
ตัวง่วงงามบ่พอ
เป็นสีละเอียดสีแดงละเอียดแห่งมันแห่งเป็นโตคาพ่อฟังนะลูกคามันบ่หลาย
แต่เฮาบ่มักเรื่องนิสัยมัน
แม่นครับคันพ่อมาคันแม่นว่านิสัยดีพ่อเอามาแล้ว
แม่นี่ถ้าพี่น้องมาเมืองแล้วว่ามันบ่ใหญ่นะครับสมซื่อนะครับสมคำล่ำลือนะครับ มาดาบ่หนุ่มใดเลยนะครับเด้อแม่นี่เด้อย่อมให้ด่าเด้อพี่น้องครับเพราะว่ามันใหญ่อีหลีนะครับตัวจริงนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม พบกันกับบรรยากาศยามเที่ยงๆนะพ่อเนาะ
พ่อกำลังกินข้าวเช้าได้อ
บ่ อีพอว่านำของมาอีกแล้วพี่น้องครับ
จักว่าจักหมู่
นี่ ช่วงนี้นะบ่เน้นขายเน้นซื้ออีพอแล้ววะ
ราคามันแพงเพิ่นก็สิบ่อยากบ่อันนี้นำดอก บ่หารซื้อนำติ
ช่วงนี้คัดแบบบ่พอ
ครับครับครับเขาว่ามันบ่ได้ขายก็เป็นแม่บอกไปเลยเบิ่งเนื้อหนัง
นี่แหละพี่น้องครับความสุขของพ่อใหญ่วอนะครับเนาะ
แม่น เฮาได้เลี้ยงงัวโตไข่ๆมันก็เป็นความสุขเลย
บ่าวหนุ่มมาซ้อมเมืองก็ยืนเฝ้าแต่ของงัวเสาแรงเสาแรงนะครับช่วงนี้นะครับติดของงัวนะครับเนาะ งัวเพิ่นหลายเด้อพี่น้องครับนำของมาใหม่นะครับเนาะพี่ มีแต่สาวๆเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวหลักสุดเนาะพ่อเนาะ
แม่นตัวนี้ล่าสุดเมื่อกี้
ตัวนี้จักเดือนพออายุเพิ่นนี่
ตัวนี้บ่6 เดือนกว่าลูก
6 เดือนกว่า
แต่ว่าใหญ่แห้งหนังอยู่
บู๊นสำงัวเกือบปีเลย ตัวนี้ลูกพอได้พอเนี่ย
ลูกพ่ออีหยังดอกมันก็หลงเพิ่นว่าจะเอาใบมาให้มันนี่
อ๋อรอใบอยู่นะครับเนาะ
แม่น แต่ว่าหลงซื้อมันอยู่ มันเป็น
จุดเด่นตัวนี้พอว่าบางไดผมว่าเนื้อหนังเด้
มันแม่นนั่นล่ะ
<laughs> มึงเนื้อหนังพี่น้องหย่นๆนะครับเนาะ โอ้ถ่ายเพิ่นนี่ประมาณ128ได้บ่พอ125 28ได้พอเนาะ
แม่นมันสูงกว่าตัวนั้นอยู่สูสีอยู่ลูก128
แต่ว่าตัวนี้สีของบ่ทันเก่งนะพ่อ
แม่น
โอ้โกกหางนะครับผม
เบิ่งหางเบิ่งถ่ายเขาอู้ ก็ซ่อนนำบ่ลูก
งัวอายุ6 เดือนนะครับเนาะ อย่าไปออกมา
ออกมาจะเข้าไปลูกอย่าเข้าไปหาเขา
อย่าไปหยอกกันอย่าไปหยอกกัน อันนี้ก็แม่ม่าน7เอ้ยแม่ม่านหาเดือนนะครับแม่นี่
มันบ่ยอม
นะครับ
อยากขี่โก้งอยากอันนี้ว่างหันก็อยู่นำกันอยู่ไหน
พี่น้องหลายคนก็ถามนะครับ เพราะว่าบ่เปิดจักโตเนี่ยบ่ครับเนาะหลายโตนะครับผมก็บอกว่านะครับเนาะ เราบ่ต้องมีราคาจักโตนะครับเนาะแต่ว่าก็ มักตัวใดนะครับผมโทรมาพูดคุยเนาะพ่อเนาะ
ครับนี่ครับเพิ่นก็โทรมาคุยเพิ่นก็ได้อัพเดี๋ยวไปผู้อันแน่อยู่ได้ล่ะผู้เพิ่นมาราคา
บ่ อ๋อ
ผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นก็เอาไปอยู่
เอาไว้ฟังมั้งพ่อเป็นจังได
บ่คือว่าเพิ่นพอบ่ได้เน้นที่ราคาเปิดนะลูกคือว่าคันไผมักก็มาขอก็มาสอบถามราคานั่นบ่ก็สิว่าแพง
ครับ
คันว่ามันแพงเพิ่นก็หารซื้ออยู่ได้ล่ะ มันก็บ่แพงดอกลูกบ่แพงตัวน้อยๆเพิ่นก็ขายไป ก็มีคนมักพอก็ปั้นไปนะ
เอาไงว่าตอนนี้คือเน้นให้มาพูดคุยกันมากกว่านะครับเพราะว่า
ครับ
อีพออามานี่มีราคาอยู่แล้วในใจเจ้าของแต่ว่า ก็อยากให้มันไปต่อได้แล้วก็เลี้ยงเขาไปก่อนแล้วแต่ว่าเอาว่าผู้ใดมักตัวใดก็ โทรมาถามเอาตัวนั้นดีกว่า
แม่นๆๆ
ถ้าว่าราคามันไปได้ก็จังแบ่งปันกันนะพ่อเนาะ
แม่น
นี่แหละครับสไตล์เพราะว่า
พอลงอยู่ในกลุ่มพอก็บ่ได้อันนี้ บอกราคาเด้อลูกอยู่ในกลุ่มก็โพสต์แต่ตัวงัวลงก็ให้เบอร์โทรไว้เขาก็โทรมาถามสอบถามไว้
เพราะว่าอีพอเราก็เอามาสูงนะครับละมันก็
แม่นๆ
เรื่องราคามันก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องคิดก่อนนะพ่อเนาะ
แม่นเพราะ
เพราะว่า บ่คืองัวอยู่ก่อนหรอ <laughs> เอาตัวนี้เป็นงัว ตัวนี้6 เดือนเนาะพ่อเนาะ
6 เดือนกว่า
โลนเนาะพ่อนี่
โลนครับ
ธรรมชาติบ่
บ่โลนน่าจะเป็นโลนเฮ็ดลูก
โลนเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้เป็นโลนหัวแหลม
โอ้แต่ว่านางสวยแฮง <laughs> นะฮะ เครื่องนี่ครบเครื่องลำแข้งลำขาใหญ่แฮงนะพ่อเนาะ
แม่น ขาใหญ่หนังหนาขาใหญ่แล้ว หนาเป็นหนาล่ะขาต้นโต
ลำหนาขาใหญ่นะครับ พ่อนี่ตัวนี้พ่อแม่นี่พ่อก็มาประมาณ
สูงล่ะลูก
800,000ที่เนาะคิดว่า
ครับ
<laughs> เอาพี่น้องครับบอกให้คร่าวๆด้วยครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นงัว6 เดือนนะครับใหญ่ลำใหญ่ลำหนานี่มีใบมีหลอดนะพ่อเนาะแต่ว่ารอเขามาให้อยู่ นะครับ เดี๋ยวจะได้กับมากับคุยกับเพื่อนนะครับรายละเอียดนะครับเนาะ
เบิ่งขาเบิ่งหยังเจ้าลูกขาเขาจะจ่อยเบิ่งขาเลย
เล็บงามลำขาใหญ่ขาใหญ่อยู่นะครับพี่ ใหญ่ก็แข็งเลยพี่น้อง เนื้อหนังนี่บ่ต้องห่วงนะครับพี่ อันนี้คืองัว6 เดือนนะครับเด้อ งัว6 เดือนนะครับเนาะ มึงทีละ แต่ว่าสียังขาดอยู่อีพอว่าเลี้ยงไปก่อน <laughs> รอเติมเต็มนะครับ เอาพี่น้อง อัปเดตนะครับมื้อนี้ก็เป็นอากาศ แดดๆนะพอเนาะ
ครับ
นะครับนี่ก็แม่สาวอีก2 ตัวนะครับเอาตัวหนึ่งไปแล้วบ่พอนี่
ไปแล้ว
ไปแล้วปาดขายเงียบตัวนี้ โอ้ยว่านี่ ตัวนี้จักเดือนก็พอนี่รายละเอียดจะรอบเนี่ยพอ
ต้นนั้น8 เดือนครับ
8 เดือน ตัวนี้เน้นเป็นโตสูงเงี้ยนะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นงัวลำโตยาวสูงในพี่น้องครับสีนี่ เก็บอยู่ด้วยครับเนาะสี ครบเครื่องนะพ่อเนาะ
แม่น
ตัวนี้สีครบเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเด้อ7 เดือนนะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้เดือนบ่
ตัวนี้6 เดือนกว่า
ตัวนี้6 เดือนกว่าตัวนี้เน้นเนื้อหนังเนื้อหนังเน้นสีกันนะพี่น้องครับ
แม่น
เดี๋ยวพาอวยไปเมืองดีกว่า นะครับ
เขาไม่ต้องผม
พี่น้องเมืองไทยมึงดูนะครับเนาะ
ขาคนไทยขาคนไทยก็ให้
<coughs> ขาก็ได้ก็ฮักพี่น้องครับ ขาพลิกนะครับเนาะ นะครับ ให้มึงกันจะชัดนะครับเนาะ สองต้นเนี่ยลูกที่ไว้ทั้งสองนะพ่อเนาะ
แม่นลูกแม่น
ใบหลอดมีทั้งสองนะครับ ตัวนี้6 เดือนกว่านะครับเล่นเนื้อหนังนะครับลำโตดีเงา นะครับเครื่องพอมีนะครับ ลูกซีไว้นะครับเนาะ6 เดือน ตัวนี้8 เดือนได้พอเนาะ ตัวนี้สูงใหญ่นะครับ
แม่นแม่นลูกแม่น
เป็นสาวเหรอกำลังเป็นสาว ครบเครื่องนะครับเนาะ โอ้พี่น้องครับมักตัวได้กระล่อง แคปหน้าจอพูดคุยมาบนนะครับเด้อ <laughs> นะครับผมก็ ให้ซีเจ้าของงัวนะครับเนาะผู้เพิ่นอยากขายอยากเปิดราคาอยากบ่บอกราคาหรือว่าอยากให้พูดคุยจะได้กะ เป็นสิทธิ์
นี่แล้วโทรมาถามโทรมาถาม
โทรถามดีกว่าเบอร์โทรเบอร์เดิม
มันบ่ได้แพงจังสิคิดเลยแต่ว่าพวกเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่เดี๋ยวเมื่อวานก็มา
มีโอกาสก็แวะมาอยู่ขอกนะพอเนาะบ้านหนองคำนะครับตำบลหนองคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะพออยู่บ่นะครับ
แม่นส่วนใหญ่เพิ่นมาเพิ่นก็ได้ไปคู่โตอยู่เด้อ ได้ไปคู่คนอยู่
<laughs> สวัสดีครับเงียบๆดอกอยู่พอเนี่ย เอาวันนี้ตอนนี้ก็ยังหาคือเอาอยู่เป็นพอยังหาอยู่เป็นบ่
หาครับหมู่วานนี่ ได้ตัวนี้มาตัวหนึงพ่อก็ยามแลงเขาโทรมาไปเบิ่งงัวทองเด้อ พ่อก็ไป
แต่หางบ่
คำๆมันสิส้นติลูก
ทันถือสเปกบ่
<laughs> พ่อก็เลยว่าจะเอามาขายให้ไผ งัวมันสิออกไปทางโกงๆนั่นลูก
อืม
พ่อก็เลยว่าคนมันโกงกับเต้าคนมาเบิ่งเพิ่นก็สิย้านคือกันนะ
เนาะถ้าว่าเฮาย้านคนหนึงก็ต้องย้าน
แต่ว่ามันท้อง8 เดือนเนี่ยใกล้สิออกแล้วนุ่มใหญ่กระจะแล้ว
ตัวง่วงงามบ่พ่อ
เป็นสีละเอียดสีแดงละเอียดอย่างมันแห่งเป็นโตคาพ่อฟังนะลูกคามันบ่หลาย
แต่เฮาบ่มักเรื่องนิสัยมัน
แม่นครับคันพ่อมาคันแม่นว่านิสัยดีพอเอามาแล้ว
เฮาก็ต้องคำนึงนะพ่อเนาะว่า
แม่น
ถ้าเฮากล้าเข้าแสดงว่าคนนึงคนซื้อก็ต้องกล้าเข้าแต่ถ้าเฮาย้านคนซื้อก็ต้องย้านคือเฮาคิดว่าจั่งซั้น
แม่น บ่พ่อก็คิดอีกละลางเทื่อมันขายคือว่า มันสมมุติว่ามันโกงจังซี่เฮาเอามามันขายบ่ได้เวลาออกลูกมันสิบ่โกงกันกว่านั้น
สังเกตสภาพดอกงัวอีพ่อแต่ตัวมีแต่ตัวคุ้นๆนะพี่น้องคุ้นเชียงนะครับ
แม่น เฮาต้องหาคนเชื่อเพราะว่า
เดี๋ยว พาไปเมืองแม่ม่านก่อนที่นี่นะครับแม่ม่านก็ยังอยู่พี่น้องเด้อ
โอ้ยลูกทางมันออกนิดง่ายๆก็บ่ออกเนาะลูกเนาะ
โอ้มันคือติดแล้วพ่อเอ้ย
พูนออกทางมันกว้างพุ่นลูก
เดี๋ยวเอามันเปลี่ยนอีกแล้ว พี่น้องครับ เขาตามตอกออกตามหัวเพิ่น
ออกมาอีหนูอย่าเข้าไปเขาสิส้นออกมา
พาเมืองแม่ไงนะครับแม่บอก นะครับ ทองหาเดือนนะครับออกมา ไปล่ะ
เฮ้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 
เอ๊ะ มันบ่ค่อยมักหมูดอกตอนนี้เพิ่นกำลัง
มันงุนยิน
คนทองคือคนทองพี่น้องครับมุงยิดนะครับแต่ว่าคนจับได้สบายได้แม่นี่
แม่นเชื่องครับ
<laughs> สำหรับคนเนี่ยนี่บ่ต้องห่วงนะครับทายซุมื้อ นะครับ ใหญ่กว่านี้กันยักเลยพี่น้องครับถ่ายประมาณ18 160เลยถ่ายนี่
แม่น
จอได้เลย
ตั้งแต่เต้าไทยมามันก็ด้นแห้งแล้วย่อย่อย่อลงย่อย่อย่อ
ออกมาในหลาย
ออกมาจากเขาพูดไปขอบหนูไป
อันนี้ผสมเจ้าผสมโลโจนะครับเนาะ สาวทองแรงนะครับทองหาเดือนนะครับ กะ ตรงกับกันครับแม่นี่มี200,000นะครับเนาะ แม่นี่บ่ปิดบ่บังนะครับผมมี200,000แต่ว่า อีพอสิปล่อยบ่ปล่อยก็ลองคุยมันนะครับเนาะ นะครับเราแต่ผู้มักนะครับแม่นี่มี200,000นะครับบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากะ ต้องบอกตามความจริงนะครับเนาะ เป็นงู
มันเชื่องมันหยัง
เป็นงูหางงูแพงของมาเยาว่าตัวนี้นะครับ แม่เจ้าอยากเห็นแม่บอกนะพอเนาะแม่นี่
แม่น
อยากรอ มึงผลงานมึงนะครับเนาะแต่ว่ากะ สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ผู้ดวงชะตาผู้ใดนะครับมากนะครับ
แม่นมันก็ จักพอกับว่าฮักผู้ตู้เด้แต่พอบ่เคยยึดติด
<laughs> บ่เคยจะติด
แต่ว่าขันมันถือก็คือว่าให้มันถือราคากันนี่ก็
โอ้ยมึง
ไป
ใหญ่ยักษ์นะครับเนาะ
ท้ายเถยช่วงท้ายท่วงโค่นหางจังสิมันงามมันมุ่นหมู่หงเลย
งัวตัวจริงนะครับบอกเลยว่าใหญ่แห้งนะครับใหญ่อีหลี
สีแดง
ถามมาเมืองแล้วว่าใหญ่นี่ ให้ด่าบ่าวหนุ่มเลยนะครับแม่นี่เด้อนะครับ
ออกมาอย่าเขาไปเดี๋ยวเขาก็ส้นอีก อย่างย่างเฟื่อเขาดีแท้
แม่นี่ถ้าพี่น้องมาเมืองแล้วว่ามันบ่ใหญ่นะครับสมซื่อนะครับสมคำล่ำลือนะครับ มาด่าบ่าวหนุ่มได้เลยนะครับเด้อแม่นี่เด้อย่อมให้ด่าเลยพี่น้องครับเพราะว่ามันใหญ่อีหลีนะครับตัวจริงนะครับเนาะ
อย่าลูก
อีพอใส่เบอร์เก่าเนาะ
ใส่เบอร์เก่าเลย
เบอร์เก่านะครับ เอาพี่น้องครับ ปิดคลิปสั้นๆนะครับเว้าโน้หัวมวนนะครับเนาะมาย่ามบ่เสมอนะครับมื้อนี้บ่าวหนุ่มมาต้องมีหม่องไปพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจนะครับสนใจไทยงัวนะครับเนาะอยากให้บ่าวหนุ่มมาไทยงัวนะครับผมโซนศรีสะเกษนะครับหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเนาะก็ลองติดต่อมาเหมือนนะครับเด้อเอาบาลายพี่น้องเอาแต่ค่าน้ำมันกับค่ากาแฟนะครับเนาะพ่อได้ใส่ได้ซอยพี่น้องครับ
ติดต่อมา
อยากให้พี่น้องได้ซื้อได้ขายกันนะครับผม บ่าวหนุ่มไปทุกที่ที่มีถนนนะครับเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจังหวัดอยู่พี่น้องครับ
เชื่องแล้วนี่แต่ว่าเห็นบ่ที่โตมาผู้เถื่อเนาะหนุ่มก็บ่เห็นว่ามันจะโป่งจังหยังมันเป็นงัวจังเชื่อง
โอ้ยบ่มีก้อนหลงแม่นี่เล่นจนว่ามากแต่น้อยพุ่น
มาตั้งแต่มาใหม่ๆ
ซ้ำเจ้าของผู้นึงเลยนี่ พุ่น
เชื่องดีครับ
เงาขาเงาแขนกกคงกกหาง พี่เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
โอ้ยออกไปทางคุณลูก
เอาพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ นะครับผู้ใดบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็กดให้ได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม นี่แหละครับนายฮ้อยหางัวเก่งช่วงนี้ก็พอนี่นะครับ
กูอย่าไปว่าเด้อลูก
หาเก่งอีหลีบ่ได้ว่า
หายากหากินแต่กันกะหายาก
แต่ว่าเราก็เสี่ยงด้วยความที่เราซื้อมาสูงนะครับ
มาสูง
อยากได้ของงามก็ต้องมีความการนิดนึงพอเราสไตล์เรานะครับ
แม่น คือว่าพอ
<laughs> ย่อมเจ็บได้แต่ว่าอย่าย่อมว่าบ่งาม นะครับ
แม่นคือว่าแต่มันก็คือว่าบอกง่ายๆว่ามันบ่ได้ขายเฮาก็เลี้ยง
<laughs>
มันก็จังซั่นแค่นั้นก็คิดง่ายๆ
บ่ได้ขายก็เลี้ยงนะครับได้ขายก็ถือว่าหมานไป
แม่น งัวเกรดหมู่นี่ครับมันบ่ได้ขายมันก็มีแห้งเกี่ยวหญ้าเด้ลูก
ครับ โอ้ย
เบิ่งขาเบิ่งแข้งเขา
สุดยอดนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็พอประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ